คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับชุด2ตัวเน้นๆนะครับโค้งสุดท้ายนะครับในงวดวันที่2นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับผมก็ให้เลขเด่นนะครับ3ตัวนะครับเลข0เลข7เลข8นะครับก็เข้า7887นะครับงวดนี้ก็มาชมนะครับว่าผมได้ตัวเลขชุด2ตัวตัวไหนบ้างนะครับก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเลขเด่นงวดนี้นะครับงวดวันที่2นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับเลขเด่นคือเลข1กับ6นะครับที่ได้มานะครับเน้นรูดนะครับก็มาดูนะครับเลขเด่นนะครับเลข2ตัวก็จะมีนะครับชุดเด่นนะครับก็จะเป็น16นะครับ18นะครับ29นะครับ29นะครับกับ16นะครับคือชุดเด่นนะครับชุดรองนะครับก็จะเป็นนะครับ63นะครับ64นะครับ89นะครับ24นะครับลองไว้3คู่นะครับลองไว้63 24แล้วก็89นะครับชุด3ตัวก็จะมี916นะครับ8181นะครับ424นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับครับผมก็จะทวนให้ฟังอีกรอบนะครับชุดเด่นนะครับก็จะชุดเด่น2ตัวนะครับในงวดวันที่2นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2564นะครับก็จะมี16นะครับ81นะครับ29นะครับ63นะครับ64นะครับ89นะครับ24นะครับคัดเน้นๆแล้วนะครับได้ตัวเด่น5คู่นะครับส่วน81กับ64นะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับชุด3ตัวก็จะมี916นะครับ181นะครับ424นะครับสำหรับชุด3ตัวนะครับครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับในงวดวันที่นะครับ 2นะครับเริ่มเดือนใหม่นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ